ขอถ่ายได้ไหมครับ
ได้ครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงครับ หลังจากฝึกไป สิบเอ็ด วัน
ก็รู้สึกว่าหน้าตัวเองค่อนข้างเปลี่ยนไปครับ
ขอถ่ายได้ไหมครับ
ได้ครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงครับ หลังจากฝึกไป สิบเอ็ด วัน
ก็รู้สึกว่าหน้าตัวเองค่อนข้างเปลี่ยนไปครับ
น้อง ไม่ทากันแดดแล้วเหรอครับ
ไม่ครับไม่มีครีมครับลืมซื้อครีม
อันนี้เป็นยังไงบ้าง
น้องคนนี้เป็นสีชมพูเลยอ่ะ
พวกเดียวกัน
อ๋อ เป็นไงความรู้สึก ใกล้จะจบแล้ว
รู้สึกดีครับ อยากอยู่ต่อครับ
อยากอยู่ต่อ
เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ดูแดดสารคาม
ขนาดแต่ว่าส่วนมากบรรยากาศก็ แต่ว่าช่วงช่วงแดดอยู่ เยอะอยู่ อ๋อ
ประมาณสองอาทิตย์อ่ะจะกลับเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
น้องคณะมา
ตรงตรงๆมองหน้าตรงๆ หันข้างด้วย
พอผมแย่แล้วนะในบอลแย่มากเลย
บ๊ายบายสู้ๆนะ
เนี่ยผมว่าผมแย่นะ มันแย่กว่าผม
ใช่ อดเอา
แล้วเป็นเส้น
ขอถ่ายได้ไหมครับ
ได้ครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงครับ หลังจากฝึกไป สิบเอ็ด วัน
ก็รู้สึกว่าหน้าตัวเองค่อนข้างเปลี่ยนไปครับ
น้อง ไม่ทากันแดดแล้วเหรอครับ
ไม่ครับไม่มีครีมครับลืมซื้อครีม
อันนี้เป็นยังไงบ้าง
น้องคนนี้เป็นสีชมพูเลยอ่ะ
พวกเดียวกัน
อ๋อ เป็นไงความรู้สึก ใกล้จะจบแล้ว
รู้สึกดีครับ อยากอยู่ต่อครับ
อยากอยู่ต่อ
เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ดูแดดสารคาม
อืม
อืม
ขนาดแบบว่าส่วนมากบรรยากาศก็ แต่ว่าก็มีช่วงแดดอยู่ เยอะอยู่
ใช่ฝนตกก็เยอะ
อ๋อ
ประมาณสองอาทิตย์อ่ะจะกลับเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
น้องคณะมา
อืม
โอ้โห
อ่ะตรงๆมองหน้าตรงๆนะ หันข้างด้วยอืม
เพราะผมแย่แล้วนะในบอลแย่มากกว่าอีก
อ๋อ บ๊ายบายสู้ๆนะ
เนี่ยผมว่าผม
ครับ
บ๊ายบายพรุ่งนี้ก็
แย่แล้วนะ มันแย่กว่าผมอีก
จบแล้ว
ใช่ อืม อดเอา
แล้วเป็นเส้น